สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแนนอีกแล้วนะคะ วันนี้แนนมาพามาชมนะคะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่สต็อกรถบางนานะคะ เป็นสต็อกเก็บรถ Ford กับรถมิตซูนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้แนนจะพามาชมเจ้าตัวสปอร์ต 4x2 ตัวนี้นะคะ ราคาค่าตัวจะอยู่ที่ 999,000 นะคะสำหรับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลนะคะ แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรค่ะสำหรับตัวนี้ได้อะไรมาบ้างเดี๋ยวแนนพาชมค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสปอร์ต 4x2 ที่แต่งกระจังหน้าเป็น FORD แบบนี้นะคะ เป็นชุด Raptor นะคะ ให้รังผึ้งขนาดใหญ่แบบนี้เลย พร้อมกับการระบายอากาศที่ดีนะคะ ระบายอากาศของห้องเครื่องระบายอากาศได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วยถนอมอายุการใช้งานของเครื่องยนต์แล้วก็ช่วยประหยัดน้ำมันด้วยนั่นเองนะคะ ในส่วนของกันชนด้านล่างก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ เป็นชุดเดียวกันเนาะ ในส่วนของห่วงลากจูงก็ให้มาถึง 2 ห่วงแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะได้ไฟ mini light bar มาอีก 3 ดวง จะอยู่ ด้านบนตรงนี้นะคะ 3 ดวงแล้วก็ติดอักษรอะคริลิกที่เป็นเขียนคำว่า Ranger ตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ ติดบนฝากระโปรงแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของไฟนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นไฟแบบ multi-reflector นะคะ เป็นไฟ LED นะคะ แล้วก็ไฟวิ่งกลางวันนะคะ ที่เป็นรูปแบบ C-Cam แบบนี้เลยนั่นเองนะคะ เป็นไฟ LED แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เลย ในส่วนของไฟตัดหมอกตัวนี้นะคะ ก็เป็นไฟหลอดไส้ฮาโลเจนนะคะ อ๋อ เป็นไฟ LED แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับไฟตัดหมอกตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตัวนี้ค่ะ เป็นคิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ สีดำด้านนะคะ เป็นชุดแต่งของ Raptor ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เป็น OE6 นะคะ แม็กสวยมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะคะ จับคู่มากับยางซูแม็กแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นยาง AT นะคะ วิ่งได้ทั้งออฟโรดและออนโรดเลยค่ะสำหรับยางตัวนี้นะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างค่ะ ตัวนี้เป็นสีเทากาไฟตัดกับสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวเป็น LED แล้วเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของบันไดเหยียบข้างนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านค่ะ กันลื่นมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ในส่วนของมือจับตัวนี้นะคะ เพียงแค่เรามีกุญแจอยู่ที่ตัว สามารถที่จะสอดมือเข้าไปเพื่อปลดล็อกรถนะคะ แล้วก็เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเป็นการล็อกรถให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยเช่นกันค่ะ ในส่วนของตัวนี้ฟิล์มติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รับประกันถึง 7 ปีเต็มเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ติดตั้งราวหลังคาเพิ่มมาด้วยนะคะ ในส่วนตัวนี้คิ้วกันสาดยังไม่ได้ติดตั้งให้นะคะ แต่ว่าเราก็ติดตั้งให้ฟรีเช่นกันค่ะ ในส่วนของด้านหลังค่ะ ตัวนี้ก็จะได้เป็น roll bar เหล็ก Outlander แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเลือกติดตั้งเพิ่มนั่นเองนะคะสำหรับด้านหลังตรงนี้ลูกค้าติดสติกเกอร์คำว่า Raptor ด้วยค่ะ เพิ่มความเท่เข้าไปนะคะ ในส่วนนี้แล้วก็มีบันไดเหยียบข้างตัวรถให้ขึ้นเวลาขึ้นท้ายกระบะนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้ลูกค้าแต่งค่อนข้างสวยเลยค่ะ ไฟของสปอร์ตนะคะ ตัวนี้ เป็นครึ่งๆนะคะ เป็นหลอดไส้ฮาโลเจนด้วยแล้วก็เป็น LED ด้วยนั่นเองนะคะ จะยังไม่ได้เป็น Full LED นั่นเองนะคะ ตัวนี้ติดกับท้าย FORD แบบนี้มาด้วยนะคะได้ในส่วนของท้ายกระบะนั่นเองนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันค่ะ กล้องหลังที่เป็นกล้องถอยนะคะ แล้วก็ กันชนท้าย สีดำแบบนี้เลยนะคะ กันลื่นมาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนนะคะ ตัวนี้เป็น ฝา แบบ Easy Lift แล้วนะคะ มีน้ำหนักเบาค่ะ ยกใช้งานง่ายมากนะคะ ต่อไปเดี๋ยวแนนพาชมในส่วนของด้านในกันบ้างค่ะ ภายในตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยนะคะ ปรับได้ 4 ทิศทางเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีน้ำหนักเบาควบคุมได้ง่าย แล้วก็หน้าจอ หน้าปัดนะคะ เป็นหน้าปัดขนาด 8 นิ้ว แล้วก็หน้าจอกลางขนาด 8 นิ้วเช่นกันค่ะ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto พร้อมกับเชื่อมต่อบลูทูธไร้สายนะคะ แล้วก็แอร์เป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวาแล้วค่ะ พร้อมกับ ตรงนี้นะคะ มีแท่นชาร์จไร้สายมาให้ด้วย แล้วก็มีช่องต่อ USB และ Type C นะคะ ในส่วนของเกียร์ ตัวนี้เป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ เป็นเกียร์ยกสูงแบบนี้เลย เป็นเกียร์อัตโนมัติ แล้วเรียบร้อยเช่นกันค่ะ ในส่วนของเบรกมือไฟฟ้าตัวนี้เป็นแบบ manual นะคะ จะยังไม่ได้เป็นไฟฟ้านั่นเองค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ สีดำแบบนี้ดูแลรักษาความสะอาดง่าย ๆ ง่ายมากเลยค่ะ คนขับปรับได้ 6 คนนั่งปรับได้ 4 นั่นเองค่ะ ในส่วนของภายในก็จะประมาณนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าตัวสปอร์ตที่แนนได้รีวิวไปนะคะ ราคาค่าตัวอีกทีค่ะ ค่าตัวน้องจะอยู่ที่ 999,900 นะคะ999,000 นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 0.99%ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ โทรติดต่อแนนได้ที่เบอร์ 0829695777 ค่ะ หรือสแกน add ไลน์ผ่านด้านบนนี้ เดี๋ยวแนนขึ้น add ไลน์ไว้ให้นะคะ ลูกค้าท่านใดอยากชมรถสามารถ walk in มาชมได้ที่โชว์รูม Ford RMA กัลปพฤกษ์นะคะ นั่นอยู่โชว์รูมตลอดนะคะ แต่ว่าวันนี้พิเศษนิดนึงมารีวิวกันที่สต็อกนั่นเองนะคะ ก็สำหรับวันนี้ แนนขอบคุณและสวัสดีค่ะ โคตรร้อนเลย